ทริปนี้ไปลุยวิลล่าหัวหินเปิดใหม่ที่เป็นตัวจบทุกสายจริงๆครับ ใครกำลังหาที่พักจะครอบครัวเพื่อนฝูงที่ทำงานไปดูวิลล่าหลังนี้กัน ไม่ว่าสายไหนก็ชอบแน่นอน กับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในบ้านพักพูลวิลล่านะที่ผมรู้สึกว่าเข้ามานี่คือว่าสุดทุกด้านจริงๆนะครับ คืออยู่ติดทะเลด้วยแล้วก็มีห้องพักเยอะมากนอนได้แบบเกือบ หกสิบ คนเลยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ข้างหน้านะครับที่ตรงติดทะเลด้านหน้าตรงนี้นะครับ คือสามารถแบบจัดงานแต่งได้เลยอ่ะผมเออเพราะว่าพื้นที่กว้างมากแล้วก็มีลานกิจกรรมหลายอย่างเลยนะครับ วันนี้เราก็ขนเพื่อนๆมานะครับเป็น สิบ คนเลยนะครับ มีสระว่ายน้ำโต๊ะพูล bean bag มีวอลเลย์บอลมีฟุตบอลโอ้โหเยอะมาก
มีคายักมีบานาน่าโบ๊ท
เออคายะอะไรนะ คายัก banana boat อีกต่างหาก โอ้โห อะไรมันจะสุดขนาดนี้ ไม่เคยเจอพูลวิลล่าไหนที่สุดขนาดนี้มาก่อนนะครับ ที่พักคือแบบ โอ้โหทำเลดีมาก ชายหาดจะแบบยาวนะ ลงเดินเล่นชิลๆได้เลย มีคาเฟ่ใกล้ๆหลายที่ แล้วที่สำคัญน้ำใสกิ้งเลยครับ ที่หลับที่นอนนี่ก็คือใหม่ๆเลย เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่นะครับ นอนได้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ คนนะ แต่ถ้าแบบพอดีก็ราวๆ สามสิบสี่สิบ เนี่ยน่าจะกำลังดีเลย ภายในห้องก็ตกแต่งสวย เข้าใจเลือกใช้สี เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ ดีไซน์ต่างๆเนี่ยเหมือนเป็นแบบคาเฟ่ส่วนตัวของพวกเราเลยครับ บรรยากาศดีร่มรื่น โทนจะเน้นสีแบบเหลืองๆ ดูชิคๆเท่ๆหน่อย มีห้องครัวด้านในอุปกรณ์ครัวเยอะมากตามภาพที่เห็นเลยครับ เหมาะกับทั้งสายชิลหรือสายปาร์ตี้ ผมว่าน่าจะชอบกันทุกคนเลยครับ เล่นวอลเลย์บอลกันจนเหนื่อย น้อง butler ส่วนตัวของบ้านพักนี้ก็เอาน้ำมาเสิร์ฟให้ด้วยครับ บริการดีมากๆ น้องเขาจะอยู่ถึง สองทุ่มเลยนะ ด้านหน้าก็จะเป็น bean bag สีเหลืองสดใส เอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจมองทะเล ถ่ายมือถือกัน จุดตรงนี้แบบโอ้โหโคตรชิลเลยครับ เรานัดคุณกี่โมงครับ
แม่
เรานัดคุณกี่โมงครับ เราจะบันทึกเป็นหลักฐาน โอ้มึงนัดมันกี่โมงนะ
กูนะมันแปดโมง
โอ้โห
อีดอกถึงหัวหินห้าโมงเย็น ดีนะ
คือเป็นรีสอร์ทที่มีกิจกรรมเยอะมาก คือแบบผมไปมาหลายที่นะพูลวิลล่ายังไม่เคยเจอที่ไหนที่แบบกิจกรรมเยอะขนาดนี้อ่ะ คือบรรยากาศแบบโอ้โหโคตรชิลอ่ะ มันเป็นทำเลที่ดีมากเวลายิ่งแบบติดทะเลแบบนี้นะ เออแล้วมีพื้นที่กว้างๆ ไม่ใช่ว่าแบบว่าแคบๆเป็นซอยๆอะไรเงี้ยนะ เออที่นี่แบบเออกว้างมากนะครับ ผมไม่ได้มาตอนประมาณช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะ เออก็เป็นช่วงที่แดดแรงมากนะ แต่ว่าที่เนี่ยต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ข้างในเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับทำให้เวลาที่ถ่ายรูปอ่ะมันก็ถ่ายได้ไง เออมันร่มรื่นอ่ะ เออแล้วก็หามุมถ่ายรูปได้เยอะมากเลยนะครับ ที่พักเขาก็แบบตกแต่งสวยนะ ก็จะเป็นแบบไม้ๆไปแซมกับเอ่อห้องที่เป็นดูแบบมินิมอลนะ แล้วเพิ่งเปิดใหม่ไง เออทุกอย่างแบบใหม่กิ๊กเลยอ่ะสวยมาก
เจธนาทิพย์
อันนี้นะนักบอลหรือนักมวย
กติกาคือห้ามโดนนม
แล้วก็ห้ามโดนจมูกด้วย
ไม่โยกพอนับหนึ่งสองสามโยกก็โยกนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
โอเคนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ โอ้เปิดกล้องปุ๊บ จักรจันร้องกันเจ้วเจ้วนะครับ เวลาปกติไปพูลวิลล่าที่อื่น ไม่ค่อยมี ไม่เจอเลยดีกว่า butler ที่จะมาคอยช่วยเหลือนะ เออ แต่ที่นี่คือว่ามัน คือมัน มันสบายมาก <laughs> เหมือนนอนเฉยๆ เวลากินนะครับ ก็มีคนมาช่วย เวลายกกระเป๋าก็มีคนมาช่วย คือเรียกใช้ได้ตลอด butler สองคนเลยนะ เขาจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้แหละ เออ แล้วก็สามารถเรียกใช้ได้นะครับ เวลาจะให้แบบทำอะไรอย่างเงี้ยทำอาหารเขาก็ทำให้นะ ทำให้เราแบบไม่ต้องเหนื่อยในการที่จะทำอาหารนะ เวลากินเสร็จไม่ต้องไปนั่งล้างจานปรับห้าร้อยเหมือนที่อื่นนะครับผม เรามาเพื่อแบบความสุขเนาะ เรามาเพื่อสนุก เราคงไม่ได้มาอยากมามานั่งล้างจานมานั่งทำนู่นทำนี่มันเหนื่อย แบบมาแล้วแบบสนุกเลยครับ เออกินอาหารก็นั่งรอกินอย่างเดียว ไปเล่นบอลไปนั่งชิลจิบน้ำแก๊กฮวยบูดอะไรเงี้ยก็คือไปได้เลยเนี่ย พออาหารเสร็จก็มากินแค่นั้นนะ โอ้ไม่รู้จะสบายไปไหนนะครับตรงนี้ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ อันนี้คือแม่ค้าจากร้านไหน
ปลาร้าหอมจ้า ร้านปลาร้าหอมส้มตำยำแซ่บนะคะรามสองจ้า
โอ้โห
แวะไปได้นะคะ
สุดยอด
ตำเรามาตำส้มตำเรามาตำส้มตำเรามาตำส้มตำ
เออ กูต้องการคนแบบนี้แหละ
ใจหนึ่งก็รักจากจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค่ เธ
ตอนดึกๆนะที่นี่ก็จะมีห้องคาราโอเกะเป็นห้องนั่งเล่นเออแบบเย็นสบายแล้วก็นั่งโซฟาสบายมากเสียงก็โอเคนะเออก็เปิดจาก YouTube เอาไงแต่ก็เก็บเสียงได้ดีตอนนี้อยู่ในห้องนะแต่ข้างนอกก็ร้องคาราโอเกะกันเต็มที่เลยอะแต่ว่า ไม่ได้ยินเลยอะเออค่อนข้างแบบเก็บเสียงได้ดีมากรอบข้างไม่ต้องกวนใจใครไงเออเวลาตอนดึกๆเนี้ยเออเราร้องคาราโอเกะกันได้เต็มที่เลยตอนเย็นก็จะเป็น feel แบบเออเล่นกิจกรรมด้านหน้าอะไรเงี้ยเออสนุกแล้วก็กลางคืนนะครับเออแบบเด็กๆก็มาว่ายน้ำเงี้ยมาเล่นกันคือมีโซนที่แบบไม่ลึกมากอ่ะเออสำหรับเด็กๆอ่ะเล่นกันได้นะครับเออแล้วก็มีโซนของผู้ใหญ่นะประมาณเมตรห้าสิบใช่ป่ะมิ้นเออโซนผู้ใหญ่ก็เออก็ลึกนิดนึงอะไรเงี้ยเออแต่ก็ดีเออแล้วแบบมันมีไอ้แสงสีฟ้าๆด้วยเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็สวยตอนกลางคืนก็มาแบบดิ้งแดงอะไรกันอ่ะเออริมสระเงี้ยก็ได้เออถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวคืนนี้ก็ไปนอนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเออเก็บบรรยากาศตรงหน้าชายหาดกันครับ
I called on a Monday so I can just die. Whoa, I need a lifeline. Whoa, to help me get it right. Whoa, I need a lifeline. Whoa, to help me get it right.
อีกกิมมิคหนึ่งคือเขามีอ่างอาบน้ำไว้หน้าบ้านนะครับเป็นแบบ outdoor เลยคงไม่มีใครอาบจริงหรอกแต่คือไว้แช่เล่นๆถ่ายรูปเนี่ยก็สวยมากๆแล้วครับ ขอเดินแบบสับๆเอาครึ่งตัวไงครึ่งตัวแบบเท่ๆพอ
คุณทำไม่ได้
เดินสับๆไง
สับยังไง
สับเพสับตา <laughs> ปัดทั้งหลายอ่ะที่เป็นเพื่อนโถห่วงยางอยู่ไหนห่วงยางอยู่ไหน เพลินมากๆครับ เพราะกิจกรรมเยอะมากๆ คือแทบไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับ ในบ้านร่มๆเนี่ยก็จะเล่นปิงปอง หรือว่าเปลี่ยนเป็นโต๊ะพูลก็ได้ เป็นโต๊ะเดียวกันที่สลับกิจกรรมไปมาได้ครับ สำหรับใครที่กึดนะครับผม ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เอามาทำฝักบัวดีกว่า
ออกปาก ออกปากแน่นอน
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผม Zoom Camera นะครับ ร้านกล้องสีชมพู ร้านโปรดในดวงใจ มีสาขา แปด สาขาทั่วประเทศ และยังมีช่องทางออนไลน์ด้วย จะซื้ออะไรก็พิมพ์เข้าไปเลย ไม่ต้องเก็บไม่ต้องจำโค้ด เพราะตอนซื้อเขาก็จะมีให้เราเลือกโค้ดได้เลย ไม่ต้องมารองานแฟร์ก็ช็อปได้ครับ เป็นที่ปรึกษาเรื่องอุปกรณ์ในการถ่ายทำของผมเลยครับ รอโปรกล้องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยไม่มีสักทีหนึ่ง อย่างที่นี่เนี่ยก็จะใช้โทนสีแบบเหลืองๆนะ เออเขาก็เลยเออตอนวันนี้ก็เลยแบบเป็นโทนสีชมพู ให้มันดูแบบตัดๆกันหน่อยเวลาถ่ายรูปก็ได้แบบเออเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ แต่ละคนก็เลยมาแบบสีชมพูนิดนึง ไปแต่ละที่พวกนางก็ต้องแบบเออทำการบ้านพอสมควรนะ เออค่าชุดบางทีนี่คือรวมๆกันแล้วแพงกว่าค่าที่พักอีกนะครับผม ผมมองว่าที่นี่เป็นที่พักที่ค่อนข้างแบบ luxury เลยนะครับ คือแบบสะดวกสบายทุกอย่างติดทะเลด้วย มี butler คอยบริการ กิจกรรมเยอะมาก พายเรือคายัก SUP board มีเล่นวอลเลย์บอลชายหาด มีบอลด้วย และมีวอลเลย์ในน้ำ มีสระว่ายน้ำ แล้วก็มีสไลเดอร์อีกต่างหาก ไม่ต้องออกไปไหนเลยนะ ใครสนใจก็เดี๋ยวลองไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไปด้านล่างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบเล็กๆสั้นๆนะ เออสำหรับการมาเที่ยวพูลวิลล่าหัวหินสักคืนหนึ่งนะครับ ถือเป็นที่พักติดทะเลที่เราแบบชอบที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ไปกันมานะครับ เออยังไงก็ลองกันดู ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ลองดูข้อมูลต่างๆตามข้างล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย